รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการเที่ยวทางธรรมรายการที่คุณผู้ชมจะได้หลักธรรมจากการท่องเที่ยวค่ะวันนี้พาคุณผู้ชมมาที่วัดปากน้ำภาษีเจริญกรุงเทพมหานครนะคะวัดนี้เป็นวัดเก่าแก่สร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะและพอมาถึงในสมัยรัชกาลที่6นะคะก็ได้มีการนิมนต์หลวงพ่อสดหรือว่าที่คนทั่วไปมักจะเอ่ยนามท่านว่าหลวงพ่อวัดปากน้ำมาดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสค่ะ วัดแห่งนี้นะคะจุดเด่นที่ทำให้วัดเป็นที่รู้จักเป็นอย่างมากนอกจากหลวงพ่อวัดปากน้ำแล้วก็ยังมีพระมหาเจดีย์มหาราชมงคลซึ่งมีความสูงถึง 80 เมตรค่ะคุณผู้ชมวันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากจริงๆเลยค่ะคุณผู้ชมนอกจากพระมหาเจดีย์มหาราชมงคลแล้วนะคะก็ยังมีพระพุทธธรรมกายเทพมงคลด้านหลังส้มนี้นะคะซึ่งมีความสูงถึง 69 เมตรสูงเทียบเท่าตึก 20 ชั้นเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมใครที่มาวัดนี้ก็ต้องมาชมกันซึ่งพระพุทธธรรมกายเทพมงคลองค์นี้นะคะท่านสร้างขึ้นตามนิมิตของหลวงพ่อสดค่ะวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาติดตามทุกจุดที่ส้มได้กล่าวมาแล้วเลยค่ะ และเช่นเคยค่ะทุกสัปดาห์เรามีวัตถุมงคลมามอบให้กับแฟนๆรายการค่ะและสัปดาห์นี้วัตถุมงคลที่เราจะมอบให้กับคุณผู้ชมนะคะก็คือเหรียญอุดมสมบูรณ์พูนสุขนะคะเนื่องในวาระสมโภชชนมายุครบ100 ปีหลวงพ่อสดค่ะจะมอบให้กับคุณผู้ชมที่ตอบคำถามของเราถูกนะคะซึ่งคำถามที่เราจะถามคุณผู้ชมในวันนี้นะคะเราจะถามคุณผู้ชมว่า พระมหาเจดีย์มหารัชมงคลค่ะ สร้างขึ้นโดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากสถานที่ใด ย้ำคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ พระมหาเจดีย์มหารัชมงคล สร้างขึ้นโดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากสถานที่ใด ถ้าคุณผู้ชมทราบคำตอบแล้ว พิมพ์คำตอบเข้ามาเลยนะคะ ที่ช่องคอมเมนต์ทาง Facebook Live TV5HD ONLINE เข้าไปที่รายการเที่ยวทางธรรม ซึ่งกำลังออนไลน์สดๆ พร้อมกับทางโทรทัศน์เลย คุณผู้ชมที่ตอบถูก 3 ท่านแรกนะคะ จะได้รับวัตถุมงคลจากทางรายการท่านละ 1 องค์ ส่วนคุณผู้ชมที่ตอบถูกแต่ว่าทางรายการไม่สามารถที่จะติดต่อคุณผู้ชมได้ ขออนุญาตให้สิทธิ์กับผู้ที่ตอบถูกเป็นท่านถัดไปค่ะ คุณผู้ชมค่ะช่วงเที่ยวทางธรรมนะคะ วันนี้เราได้รับความเมตตาจากท่านเจ้าคุณพระศรีสมโพธิค่ะ จะรับหน้าที่เป็นพระวิทยากรนำชมวัดปากน้ำภาษีเจริญค่ะกราบนมัสการค่ะท่านเจ้าคุณ ท่านเจ้าคุณค่ะอันดับแรกเลยเนี่ยอยากให้ท่านเจ้าคุณเล่าประวัติความเป็นมาของวัดปากน้ำให้ฟังหน่อยค่ะ
เจริญพร วัดปากน้ำ ของเรานี้ก็เป็นวัดโบราณ นะตั้งแต่สมัยอยุธยา
ค่ะ
อาจารย์นอนปากน้ำหรืออาจารย์ประยูรอุรุชาดะ ศิลปินแห่งชาติได้กำหนดอายุว่าเนี่ยเป็นของอยุธยาตอนกลาง ซึ่งเราก็สันนิษฐานได้ว่าวัดเรานี่ประมาณ ช่วงพระเจ้าทรงธรรม
ค่ะ
แต่พอเราท่านทั้งหลายฟังวัดปากน้ำในยุคปัจจุบันอาจจะนึกว่าเป็นวัดสร้างใหม่ เพราะว่าวัดปากน้ำได้รับการบูรณะ ซ่อมแซมมาตลอด ทำไมชื่อว่าวัดปากน้ำอย่างนี้ดีกว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะ ที่ว่าชื่อวัดปากน้ำเพราะว่าเดิมทีเดียววัดปากน้ำเนี่ยอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็จะมีปากแม่น้ำซึ่งเป็นปากคลองเนี่ยผ่านหน้าวัดเขาเรียกว่าคลองด่าน
ค่ะ คลองด่านนะคะ
คลองด่าน ในโบราณจะมีชื่อว่าวัดปากน้ำด่านก็จะมีเอกสารโบราณ
อืม
ก็คือหมายถึงวัดปากน้ำนี่แหละวัดปากน้ำด่าน ทีนี้แล้วทำไมมันมีเกิดอะไรเกิดขึ้น ก็คือว่าในสมัยพระชัยราชา พระชัยราชาเนี่ยพระองค์ทรงตัดคลองคือแม่น้ำเจ้าพระยาสมัยก่อนมันโค้งไปตั้งแต่โรงพยาบาลศิริราชโค้งมาแล้วก็มาออกตรงโรงเรียนราชินีหรือปากคลองตลาด
ค่ะ
พระชัยราชาพระองค์ทรงทำคลองลัด เพื่อจะได้เดินทางสะดวกขึ้นลัดตั้งแต่โรงพยาบาลศิริราชมาโรงเรียนราชินีปากคลองตลาด ทำให้กระแสน้ำก็ไหลตรง พอไหลตรงปุ๊บทำให้บริเวณนั้นก็ขยายกว้างขึ้นกลายเป็นแม่น้ำ
ค่ะ
แล้วตรงแม่น้ำเดิมก็กลายเป็นคลอง
อืม
เรียกตรงต้นคลองว่า คลองบางกอกน้อย
ค่ะ
พอขยับมาตรงกลางเรียกว่าคลองบางกอกใหญ่พอตอนปลายจะออกก็เรียกว่าคลองบางหลวงเนี่ยมีชื่อหลายชื่อ
อืม ค่ะ
ดังนั้น เราวัดปากน้ำได้ชื่อตามสถานที่ตั้งวัดปากน้ำนี้วัดปากน้ำมีความสำคัญอย่างไร ในเอกสารของ ราชบัณฑิตได้ระบุไว้ว่า วัดปากน้ำเป็นพระอารามหลวง ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ก็อัศจรรย์ว่าวัดปากน้ำเนี่ยเราอยู่ข้างนอกอยู่นอกพระนครศรีอยุธยาแต่เป็นพระอารามหลวงแสดงว่ามีความสำคัญ
ก็เป็นประวัติความเป็นมาของวัดปากน้ำแต่ที่อยากให้ท่านเล่าอีกนิดเดียวมีเวลาน้อยนึงค่ะให้ท่านเล่าถึงประวัติของพระประธานสักหน่อยหนึ่งค่ะ
อ๋อพระประธานมีชื่อว่า พระพุทธมหามงคล
ค่ะสมัยกรุงศรีอยุธยาเลยไหมคะ
พระพุทธมหามงคล ใช่เป็นตั้งแต่สร้างสมัยกรุงศรีอยุธยา ก็มาหลายร้อยปีเนาะก็พยายามเจ้าวาดแต่ละองค์แต่ละท่านก็พยายามจะซ่อม
ค่ะ
จะรักษาให้ได้นานที่สุดตอนพระอาจารย์มาไปอยู่เด็กๆเมื่อ30กว่าปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ท่านเริ่ม อะไรเริ่มว่าแห้งแล้วก็เริ่มเหมือนกับว่า
ร่อน
ร่อนตัวท่านเองคือเป็นที่มือก็จะเป็นทรายหล่นมาทุกวัน
ค่ะค่ะ
ด้านหลังก็จะร่อนหลุดตลอดนั้นพระเดชพระคุณหลวงพ่อ เจ้าคุณสมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์เจ้าวาดองค์ที่ผ่านมา
ค่ะ
ท่านก็เลย ขออนุญาตกรมศิลปากรซ่อม ทีนี้พอซ่อมแล้วท่านอยากจะทำให้ดีในชีวิตของท่าน ก็เลยท่าน
ค่ะ
ผู้ชมจะเห็นว่าจะเป็นพระพุทธรูป หุ้มด้วยทองคำ
อืม
พระพุทธรูปที่หุ้มด้วยทองคำองค์เดียว แต่ว่าในโลกก็ได้เพราะไม่มีเทคนิคนี้ไม่มีใครทำ
ค่ะโห คุณผู้ชมขาถ้าพูดถึงวัดปากน้ำถ้าเราไม่ไปกราบหลวงพ่อสดหรือว่าหลวงพ่อวัดปากน้ำก็เรียกได้ว่ามาไม่ถึงวัดปากน้ำนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะต้องกราบนมัสการท่านเจ้าคุณนะคะพาไปกราบหลวงพ่อสดกันด้วยนะคะ ค่ะคุณผู้ชมงั้นเดี๋ยวเราจะนิมนต์ท่านเจ้าคุณพาเราไปชมกันเลยค่ะ
เจริญพร
ตอนนี้เราอยู่ที่หอสังเวชนียมงคลเทพนฤมิตนะคะต้องกราบนมัสการถามหลวงพ่อถึงเรื่องราวประวัติของหลวงพ่อสดซึ่งหลายคนอาจจะเรียกท่านว่าวัดหลวงพ่อวัดปากน้ำค่ะอยากถามว่าหลวงพ่อสดท่านมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับวัดปากน้ำอย่างไรบ้างคะ
เจริญพร พูดถึง หลวงพ่อสดเราเรียกกันนามเดิมของท่านแต่โดยปกติแล้วท่านมีสมณศักดิ์ คือเป็นตำแหน่งซึ่ง ในหลวงพระราชทาน ตำแหน่งสุดท้ายของหลวงพ่อคือพระมงคลเทพมุนี
ค่ะ
เราก็ได้ยินหลวงพ่อมงคลเทพมุนีพระมงคลเทพมุนีแล้วก็จะวงเล็บว่าสดสดคือชื่อเดิมแล้วก็ฉายาจันทสโร
ค่ะ
หลวงพ่อ ถือว่ามีความสำคัญกับวัดปากน้ำก็คือว่า วัดปากน้ำเราเนี่ย คือมาในช่วงก่อนพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดปากน้ำจะมา ก็เป็น กึ่งกึ่ง คือ ทรุดโทรมเพราะว่าอดีตเจ้าวาดมรณภาพท่านป่วยหลายปีแล้วก็มรณภาพแล้วก็มีผู้มารักษาการแทนแต่ว่าไม่ได้เป็นเจ้าวาดหลวงพ่อก็ถูกส่งมาจากวัดพระเชตุพนหรือว่าวัดโพ
ค่ะ ในสมัยรัชกาลที่6ไหมคะ
ช่วงรัชกาลที่ 6ทีนี้ความสำคัญก็คือว่าเมื่อหลวงพ่อวัดปากน้ำท่านมาอยู่แล้วท่านก็มา
ค่ะ
ฟื้นฟูหมดเลยมาบูรณะมาปฏิสังขรณ์จากกึ่งจะเป็นวัดล้างท่านก็ ฟื้นฟูตั้งแต่ เรื่อง การศึกษา ให้พระภิกษุสามเณรให้มีการศึกษาและสำคัญคือเรื่องการปฏิบัติ
ค่ะ
คือความที่หลวงพ่อวัดปากน้ำหรือหลวงพ่อสดท่าน เป็นพระสายปฏิบัติ ท่านก็เน้นหนักเรื่องเผยแพร่เรื่องการปฏิบัติภาวนา
อืมการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน
ใช่เราเรียกว่าวิชาธรรมกายท่านเรียกว่าวิชาธรรมกาย
ค่ะ
ท่านเป็นคนใช้คำนี้แล้วก็มันก็มีในพระไตรปิฎกหมายความว่าอย่างไรแต่จริงๆแล้ว ในวิธีขั้นตอนก็คือว่าในการปฏิบัติของท่านคือจะเป็นอาโลกกสิณก็คือจะนึกถึงดวงแก้วเป็นนิมิตแล้วก็ทำจิตให้สงบ แล้วก็ในช่วงนั้นบ้านเมืองเราก็จะเป็นช่วงสงคราม จะมีช่วงรอยต่อสงครามโลกคนทั้งหลายก็พอมีศึกสงครามข้าวยากหมากแพงเดือดร้อน ก็หนีร้อนมาพึ่งเย็น ก็มาอาศัยหลวงพ่อเนี่ยจริงๆวัดปากน้ำก็อยู่ห่างจากพระนครไม่เท่าไหร่คือกรุงเทพคนก็ย้ายมาอยู่ที่เต็มหมดเป็นพันๆคน หลวงพ่อก็สอนให้คนรักษาใจให้ปฏิบัติรักษาจิตคนที่เป็น หวาดกลัวก็ท่านก็มียานะก็ปรุงยาให้รักษาคนทั้ง รักษาอาการทางจิตทั้งรักษาโรคทางใจรักษาโรคทางกายทุกอย่าง เหตุทำให้คนทั้งหลายรู้จักหลวงพ่อมาก
อืม
นะใครเดือดร้อนทุกข์ร้อนใจก็มาหมดเลย
ค่ะ ค่ะก็เรียกได้ว่านี่ก็เป็นสิ่งที่ทำให้หลวงพ่อสดนะคะเป็นที่เคารพศรัทธาเลื่อมใสของพุทธศาสนิกชนเป็นอย่างมากจริงๆคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวในช่วงหน้านะคะจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปชมอีกหลายจุดสำคัญเลยไม่ว่าจะเป็นพระมหาเจดีย์มหาราชมงคลรวมถึงพระพุทธรูปองค์ใหญ่สูง 69 เมตรซึ่งสร้างขึ้นตามนิมิตของหลวงพ่อสดด้วยเดี๋ยวจะต้องกราบนมัสการหลวงพ่อพาไปชมด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะคุณผู้ชม และจุดนี้เรายืนอยู่ที่บริเวณด้านหน้าพระมหาเจดีย์มหาราชมงคลค่ะ ซึ่งมีความงดงามสถาปัตยกรรมงดงามเป็นอย่างมาก ต้องกราบนมัสการถามท่านเจ้าคุณว่าได้มีการ สร้างแบบเนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากที่ไหนคะ
เจริญพร พระเจดีย์มหาราชมงคลหลังนี้สร้างโดยหลวงพ่อ เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์ หลวงพ่อท่านอยู่วัดมาตั้งแต่เด็กๆท่านก็เห็นวัดปากน้ำในสมัยก่อนก่อนพ.ศ.
ค่ะ
2500 เนี่ยจะมีพระเจดีย์อยู่รอบๆพระอุโบสถซึ่งเราไปมาเมื่อสักครู่นี้แล้วมีพระเจดีย์ใหญ่อยู่ด้านหน้าอุโบสถอีก2องค์
ค่ะ
เจดีย์เหล่านั้นทั้งหมดปัจจุบันไม่เหลือแล้วเพราะว่า
ค่ะ
ชำรุดผุพังไปตามธรรมชาติเพราะว่าอายุหลายร้อยปี หลวงพ่อท่านก็เลยมีความดำริว่าท่านอยากจะสร้างพระเจดีย์ใหญ่ๆรวบรวมศิลปะวัตถุของโบราณของวัดแล้วก็สิ่งของซึ่งมีคนถวายท่านมาเนี่ยให้เป็นสมบัติพระศาสนาแล้วก็ทุกชั้นมีข้างในมีชั้นใช้ประโยชน์หมดแบ่งเป็น5ชั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะมีอะไรบ้างคะแต่ละชั้น
ชั้นล่างสุดเนี่ยท่านตั้งชื่อไว้ว่า มหาชนคุณารมณ์
ค่ะ
วัตถุประสงค์การใช้ประโยชน์ก็คือว่าเป็นพิพิธภัณฑ์
อืม
สิ่งของที่ชาวบ้านหรือใครก็ตามที่บริจาคให้มา
ถวายวัด
ท่าน ก็เอาตั้งไว้โชว์ที่เนี่ยเป็นเรียกว่าพิพิธภัณฑ์ชาวบ้าน
ค่ะ ค่ะ
พอชั้นที่2ท่านตั้งชื่อว่าธรรมกายคุณารมณ์
อืม
เป็นสถานที่ใช้ปฏิบัติภาวนาแล้วก็ สำคัญคือเวลามีพิธีสำคัญเนี่ยจะใช้บริเวณนี้ประชุมพระสังฆาธิการหรือต้อนรับแขกสำคัญของบ้านเมืองก็ใช้ ที่ชั้น2 พอชั้นที่3ท่านใช้คำว่าสังฆคุณารมณ์
ค่ะ
สังฆคุณารมณ์เนี่ยในชั้นที่3เนี่ยจะเป็นที่รวบรวมสิ่งของที่คนถวายท่าน ท่านคนถวายอะไรท่านมาจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยท่านก็ถวายเป็นพระศาสนาทั้งหมดท่านไม่ถือเป็นของตัวเอง
อืมค่ะ
ดังนั้นญาติโยมบางคนเนี่ยเคยถวายอะไรท่านไว้บางคนก็มาตามดูว่าไอ้ของท่านอยู่ที่นี่ไหมท่านก็รับมาจะเป็นของที่รับพระราชทานมาอะไรก็ตามสมเด็จท่านยกให้เป็นของพระศาสนาทั้งหมด
ยังอยู่ไหม <laughs> ค่ะ
เลยตรงนี้เป็นสังฆคุณารมณ์พอชั้นที่4ท่านใช้คำว่าธรรมคุณารมณ์
ธรรมคุณารมณ์ค่ะ
พอชั้นที่4เนี่ยจะเป็นที่รวบรวมบุรพาจารย์ครูบาอาจารย์ของท่าน แล้วก็ที่สำคัญจะมีรูปหล่อหลวงพ่อวัดปากน้ำพระมงคลเทพมุนี รูปหล่อเนี่ยได้รับการบริจาคมาเป็นทองคำ
อื
หนัก1 ตัน
ม ค่ะ
นั้นจะเป็นหัวใจสำคัญอยู่ที่ชั้น4เนี่ยนั้นรูปหล่อของหลวงพ่อวัดปากน้ำจะเป็นหัวใจนั้นก็จะมีรูปหล่อพระเถระพระคณาจารย์สมเด็จพระสังฆราชซึ่งเคยผูกพันกับวัดปากน้ำบางรูปก็พระองค์เคยรักษาการเจ้าอาวาสก็อยู่ที่เนี่ยงั้นก็จะเป็นที่คนทั้งหลายก็จะเป็นไปกราบไหว้ครูบุรพาจารย์
ค่ะ ค่ะ
และชั้นที่5สูงสุดสุดท้ายคือพุทธคุณารมณ์
อืม
ห้องพุทธคุณารมณ์จะมีความพิเศษจะเป็นโดมกลม แล้วก็จะมีศิลปะซึ่ง
ค่ะ
วาดโดยออกแบบโดยอาจารย์จักรพันธ์โปสยกิจแล้วลูกศิษย์ท่านก็มาวาดสวยมหัศจรรย์มากแต่ท่านทั้งหลายก็ไปชมดู
ค่ะ ค่ะ
นี่หัวใจสำคัญของชั้นที่5เนี่ยก็คือจะมีพระเจดีย์แก้วจำลององค์เนี้ย
ค่ะ
อีกทีหนึ่ง
ไว้อีกทีหนึ่งโอ
ย่อส่วนขององค์นี้ลงมาอีกทีหนึ่ง
้ ค่ะ
วิธีการทำของเขาเนี่ยก็ใช้กระจก
ค่ะ
ตัดแล้วก็ค่อยๆแปะทีละชั้นทีละชั้นทีละชั้นละชั้นละชั้นเป็นร้อยๆเป็นพันๆชั้น
อืม
จนสำเร็จเป็นพระเจดีย์แล้วเจดีย์นี้ก็จะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุมีพุทธรูปทองคำหลวงพ่อสดทองคำ
ค่ะ
แล้วก็มีดวงแก้วที่เป็นคริสตัลของแท้ๆ
ค่ะ
ก็จะเป็นเครื่องบูชาไว้ที่นี่นั้นคนทั้งหลายก็จะชอบไปที่ชั้นที่5นั้นก็จะเห็นว่าวิธีการเรียงลำดับก็คือว่าพระพุทธเจ้าอยู่ข้างบนพุทธคุณารมณ์ที่2ก็ธรรมคุณารมณ์สังฆคุณารมณ์ธรรมกายคุณารมณ์แล้วก็มหาชนคุณารมณ์
ค่ะ ค่ะ ธรรมะ สังฆะ อืมค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ถือว่าจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากเป็นสถานที่ประดิษฐานสิ่งสำคัญทางพระพุทธศาสนาเอาไว้ค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ย้ำเตือนคุณผู้ชมอีกสักครั้งหนึ่งที่ถามคุณผู้ชมไปช่วงต้นรายการที่ถามคุณผู้ชมว่า พระเจดีย์องค์นี้เนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากที่ใดก็คือจากวัดโลกโมรีจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะ จุดต่อไปจะพาคุณผู้ชมไปชมไฮไลท์ของวัดปากน้ำภาษีเจริญแห่งนี้เดี๋ยวไปติดตามกันเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะจุดที่ถือเป็นไฮไลท์ของวัดปากน้ำเลยนะคะใครที่มาวัดปากน้ำต้องมาถ่ายรูปกันที่จุดนี้เลยก็คือพระพุทธธรรมกายเทพมงคลหรือว่าหลวงพ่อองค์ใหญ่ที่มีความสูงถึง69เมตรเลยใช่ไหมคะ
เจริญพร
หลวงพ่อคะท่านเจ้าคุณขาทราบมาว่าเป็นการสร้างขึ้นตามนิมิตของหลวงพ่อสดด้วย
เจริญพรถูกต้อง
ท่านเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
คืออย่างที่ได้เล่าให้โยมได้ฟังว่า หลวงพ่อ พระมงคลเทพมุนีหรือหลวงพ่อสดหรือเราเรียกหลวงพ่อวัดปากน้ำเนี่ย
ค่ะ
ท่านสอนกรรมฐานที่เรียกว่า อาโลกกสิณหรือว่าการเพ่งนิมิตซึ่งเป็นดวงแก้วแล้วขณะเดียวกันก็จะมีพระพุทธรูป เรียกว่าปฏิภาคนิมิตคือเรากำหนดให้เห็นพระพุทธรูปแล้วก็ขยายได้ แล้วก็ย่อได้
อ
นั้นขืนาดที่ขยายสุดนี่คือ20
ม
วาหรือ40 เมตร นั้นในวิธีปฏิบัติของหลวงพ่อเนี่ยเหมือนกับเรานั่งสมาธิแล้วกำหนดเห็นมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่
อืม
นะก็คือจะกำหนดได้20 วาหรือ40 เมตรหน้าตักกว้าง
ค่ะ
นั้นหลวงพ่อเจ้าคุณสมเด็จท่านก็มีความดำริว่าการปฏิบัติอย่างที่หลวงพ่อสอนเนี่ยก็ต้องเป็นคนที่มี ปฏิบัติได้จริงแล้วก็มีวาสนาจริงๆถึงจะเข้าถึงตรงนั้นเนี่ยแต่ทำอย่างไรที่คนสามัญทั่วไปจะได้เข้าถึงได้ง่ายขึ้นท่านเคยมีความคิดว่า อยากจะสร้างพระพุทธรูปตาม ในคำสอนและคำอธิบายของหลวงพ่อสดน่ะ
นิมิต ค่ะ
ให้คนเห็นด้วยตาว่าอย่างนี้นะที่หลวงพ่อท่านบอกเนี่ยพระพุทธรูป
อืม
หน้าตักกว้าง40 เมตรเป็นอย่างไรแล้วก็นั่งขัดสมาธิอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
มือซ้อนอย่างไรนิ้วชี้นิ้วมือขวาจรดหัวมือซ้ายจรดอย่างไร
ค่ะ
ก็เลยมีความดำริทำพระรูปองค์นี้ขึ้นมา
อืม
แล้วก็ท่านก็ทำเสร็จแล้วก็หลวงพ่อไม่ทันได้ฉลองท่านมรณภาพเสียก่อน
อ๋อ
แต่ก็ลูกศิษย์ก็สารงานต่อ ก็โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาปีนี้
ค่ะค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบาทสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีก็เสด็จพระราชดำเนินมาทรงสมโภชมาเปิดพระพุทธธรรมกายเทพมงคล
อืม ค่ะ
แล้วเราก็มีการฉลองการเรียกว่าทำบุญกัน10
ค่ะ
วัน 10 คืนแล้ววันสุดท้ายเราก็นำพระบรมสารีริกธาตุส่วนที่หลวงพ่อสมเด็จท่านเก็บรักษาไว้
ค่ะ
นำขึ้นไปบรรจุไว้ที่ ตรงหัวระดับหัวใจของท่านเนี่ย
ระดับหัวใจอะเหรอคะ
มีทาง ระดับมีทางขึ้นไปจะมีห้อง
อ๋อ
เป็นห้องซึ่งเขาทำเป็นรูปหัวใจไว้แล้วก็นำ
ค่ะ
พระบรมสารีริกธาตุส่วนนี้ไปไว้บนโน้นแล้วก็ปิดห้องไว้เลย
ไปใส่ไว้ประดิษฐานไว้ อืม
นั่นก็มีเหตุการณ์สำคัญแล้วก็ปัจจุบันนี้ตั้งแต่องค์พระพุทธธรรมกายเทพมงคลสำเร็จมาก็เหมือนกับเป็น แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของกรุงเทพมหานคร
ใช่ค่ะ
นะ ทัวร์ทั้งหลายก็หลั่งไหลกันมาปากต่อปากภาพต่อภาพก็ส่งกันต่อๆกันนักท่องเที่ยวก็อยากจะดูว่าอยู่ตรงไหนตรงไหนเขาก็จะมาถ่ายกันประจำแต่ความจริงความมุ่งหมายของเราเนี่ยตามหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จก็คืออยากจะให้คนนึกถึงสมาธิ
ค่ะ
ทำไงจะฝึก
ค่ะ
ใจให้สงบเป็นสมาธิภาวนาโดยการเห็นพระพุทธรูปเนี่ยเป็นนิมิตให้ติดตาแล้วก็ทำใจให้สงบ
ค่ะก็คุณผู้ชมขาวันนี้เรา ถือว่าเป็นบุญตานะคะที่ได้มาเห็นสิ่งสำคัญสำคัญต่างๆภายในวัดปากน้ำภาษีเจริญแห่งนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านเจ้าคุณนะคะที่ได้เมตตานะคะพาเราเที่ยวชมวัดค่ะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
คุณผู้ชมค่ะช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมไปฟังการสนทนาธรรมค่ะเชื่อว่าคุณผู้ชมคงมีของรักของหวงคนที่เรารักคนที่เราหวงแต่ถ้าเราจะต้องพลัดพรากจากสิ่งที่รักจะทำใจอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามในช่วงหน้าช่วง Talk to Time ค่ะ ช่วง Talk to Time ค่ะพาคุณผู้ชมมาที่หอวิปัสสนานะคะโดยในวันนี้เราได้รับความเมตตาจากพระราชวิสุทธิเวทีให้เราได้มาสนทนาธรรมกับท่านในวันนี้ค่ะกราบนมัสการค่ะ ท่านขาเชื่อว่า ทุกๆคนต้องมีคนที่เรารักคนที่เราหวงของที่เรารักของที่เราหวงค่ะแต่ว่าถ้าเกิดเราจะต้องพลัดพรากจากคนที่เรารักของที่เรารักเราจะทำใจอย่างไรคะ
ความพลัดพรากนั้นเป็นเรื่องสำคัญ สิ่งที่เรารัก คนที่เรารัก เมื่อพลัดพรากไปเราก็ต้องรู้ก่อนว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับใจของเราเนี่ยมันเป็นอย่างไร ก่อนที่เรา จะพูดว่าจะทำใจอย่างไร สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือความเศร้าโศกเสียใจ เพราะฉะนั้นเมื่อมันเกิดความเศร้าโศกเสียใจเนี่ย เป็นผลที่เกิดจากความ พลัดพรากจากคนรักจากสิ่งที่เรารัก สิ่งสำคัญก็คือว่า เราต้องพยายาม สร้าง ภูมิคุ้มกัน เมื่อกระทบกับ ความพลัดพรากความสูญเสีย ก็จะเกิดความเศร้าโศกเสียใจ ยิ่งรักมาก ก็เสียใจมาก ทุกข์มาก รักน้อยก็เสียใจน้อยทุกข์น้อย เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเป็นภูมิคุ้มกันของคนเราก็คือการ หมั่นพิจารณา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนให้เราพิจารณาถึงเรื่องของความ แก่ความเจ็บความตายความพลัดพรากแล้วก็เรื่องกรรม
ค่ะ
ที่เราเรียกว่าอภินหปัจจเวกขณะ ถ้าเราหมั่นพิจารณาเสมอว่าเรามีความแก่เป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ เรามีความเจ็บเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความเจ็บไปได้ เรามีความตายเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจ เรามีกรรมของตัวทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว มองเห็นสิ่งต่างๆเหมือนตามความเป็นจริง ถ้าเรามองตามความเป็นจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันไม่มีใครสามารถที่จะหนีจาก ความแก่ความเจ็บความตายความพลัดพรากได้ ไม่ใช่เราเท่านั้นที่เป็นคนอื่นก็เป็น มองให้เห็นความจริงแล้วก็มันจะเป็นภูมิคุ้มกันเรา ที่หนักก็จะเป็นเบาที่เบาก็อาจจะลดน้อยถอยลง แต่ถ้าไม่สร้างภูมิคุ้มกันนั้นก็จะเกิดความทุกข์มากเมื่อเห็นสิ่งต่างๆได้ถูกต้องตามความเป็นจริงก็สามารถที่จะยอมรับสามารถที่จะระงับยับยั้งแล้วก็สามารถที่จะมีสติที่จะคอยรองรับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะความเสียอกเสียใจได้ขอเจริญพร
ค่ะ หลวงพ่อค่ะแล้วถ้าเกิดว่ามีใครสักคนมาทำให้เราต้องเสียของรัก เสียคนที่เรารักเรามีสิทธิ์ที่จะโกรธหรือไปทำร้ายเขาหรือว่าควรจะทำยังไงกับคนคนนั้นคะ
บางทีการมองให้เห็นตามความเป็นจริงและก็บางทีว่า มองในแง่บวกว่าสิ่งที่ เกิดจากการทำของเขานั้นมันอาจจะเป็นโดย ความบังเอิญหรือเป็นเหตุการณ์ที่เราอาจจะคิดไปเองก็ได้เพราะฉะนั้นการรู้จักให้อภัยการรู้จัก ไม่คิดอะไรที่มันเป็นลบเนี่ยมันก็สามารถที่จะทำให้ใจของเรานั้นเยือกเย็นได้แต่ถ้าเรามองอะไรว่า สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นความผิดของคนอื่นเป็นโทษแต่คนอื่นนั้นมันก็มีแต่การผูกอาฆาตพยาบาทผูกแค้นเพราะฉะนั้นการให้อภัยนั้นเป็นการให้ที่สำคัญที่สุดใจเราก็สุขแต่ถ้าไม่ให้อภัยผูกอาฆาตพยาบาทความโกรธอยู่ในใจสิ่งความโกรธก็เป็นเหมือนระเบิดที่ เผาผลาญตัวเราระเบิดก่อนที่จะทำลายสิ่งอื่นมันทำลายตัวมันเองก่อนนะเพราะฉะนั้นต้องแผ่เมตตาให้อภัยต่อกันดีที่สุด
ค่ะ สุดท้ายอยากให้ท่านฝากข้อคิดคติธรรมให้กับผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านในเรื่องของการพลัดพรากทิ้งท้ายสักเล็กน้อยค่ะ
การพลัดพรากเป็นทุกข์เป็นทุกข์ใหญ่ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือว่า เรา สิ่งที่เรายังไม่ทำยังไม่ได้ให้แก่คนที่เรารัก อย่าไปรอว่า เมื่อมีเงินเมื่อมีทองเมื่อมีความพรั่งพร้อมถึงจะให้ความให้กับคนที่เรารักบางครั้งสิ่งเหล่านั้นมันอาจจะ ไม่ได้ให้กับคนที่เรารักเพราะว่ามันอาจจะสายเกินไปก็ได้เพราะฉะนั้นพยายามทำวันนี้มีแค่ไหนให้แค่ไหนรีบให้ซะก่อนให้ความรักแสดงความรักต่อพ่อต่อแม่ต่อสามีภรรยาต่อคนที่เรารักแล้วเราจะไม่รู้สึกเสียใจในภายหลังทำเสมือนหนึ่งว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิตพรุ่งนี้จะไม่มีอีกแล้วแล้วเราจะรู้สึกว่าไม่มีอะไรที่บกพร่องไม่เป็นตราบาปอยู่ในจิตใจของเราขอเจริญพร
คุณผู้ชมค่ะแม้ว่าเรื่องของการพลัดพรากนั้นจะเป็นทุกข์นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราฝึกจิตของเราให้มีภูมิคุ้มกันอยู่เสมอเราก็จะสามารถคิดได้นะคะว่าเรื่องของการเกิดการแก่การเจ็บการตายนั้นเป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะต้องพบเจอและเราก็จะสามารถรับมือกับความพลัดพรากได้เป็นอย่างดีค่ะวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่อนะคะที่ได้เมตตาให้เราได้มาสนทนาธรรมในวันนี้ค่ะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
ถือเป็นบุญตาจริงๆเลยนะคะวันนี้เราได้มาชมจุดสำคัญต่างๆภายในวัดปากน้ำภาษีเจริญแห่งนี้รวมถึงยังได้มาฟังคติธรรมดีๆซึ่งถือเป็นบุญใจอีกด้วยเชื่อว่าคุณผู้ชมคงจะชื่นชอบเรื่องที่เรานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ติดตามในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะติดตามชมรายการเที่ยวทางธรรมได้ใหม่นะคะทุกวันจันทร์เวลา บ่ายโมงครึ่ง ทาง TV5 HD ดูช่อง 5 กดหมายเลข 5 และสามารถรับชมช่องทางออนไลน์ได้ทั้ง Facebook YouTube และทุกแพลตฟอร์มของ TV5 HD ออนไลน์ค่ะวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ